สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้ส่องเขาเมื่อเราห่างออกมา ประจำพลังงานของชาวธาตุน้ำราศีมีน ราศีกรกฎ และราศีพิจิก เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูพลังงานคนของคุณสี่ใบนะคะ ตอนที่ไม่มีคุณหรือคุณห่างออกมานะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ หมอแจนไม่ได้ดูดวงส่วนตัวให้ผู้หนึ่งผู้ใดนะคะ หมอจะแปลตามหน้าไพ่ เราไม่รู้จักคนของคุณและตัวคุณเป็นการส่วนตัวนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ส่วนใครที่เข้ามาใหม่นะคะ คลิปนี้นะคะเหมาะกับใครเหมาะสำหรับการที่เราอะอยากจะรู้เรื่องคนเก่าที่เราห่างมาที่เราเลิกมานะคะ ส่วนใครที่อยากดูพลังงานใหม่ๆก็รับชมคลิปอื่นได้ในช่องหมอแจนจัดทำให้แล้วนะ พลังงานของเขาตอนนี้นะคือ ชีวิตเขาอะเหมือนนะคะติดกับอยู่กับความเจ็บปวดเสียใจนะคะถ้าถามว่า คนนั้นลืมเราหรือยังเขา move on ไปได้ไหมถึงแม้ว่านะอาจจะมีคนเข้ามาพูดคุยในความสัมพันธ์ของเขาหรือเขาเป็นคนที่จะต้องเจอ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นทางโซเชียลไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งหน้าที่การงานคนของคุณนะคะคนนี้นะคะ เอ่อเขาเรียกว่าเขายังไม่สามารถ move on ในความรู้สึกได้ค่ะชาวธาตุน้ำคนของคุณนะคะ พลังงานเขาเสียใจตัวตนเขาตอนนี้เหงาเศร้าแล้วก็รอคอย สมมติว่าคุณกำลังถอยคนของคุณออกมาหรือห่างออกมาไม่ว่าความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่เราจะแปลตามหน้าไพ่คนที่ชมคลิปนี้ผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว คุณฟังคลิปนี้ได้ชาวสองพลังงานนี้อาจเป็นของคุณก็ได้เช่นกันหรือพลังงานสลับเช่นตัวคุณกำลังทำสิ่งนี้เองซะเองนะคะเพื่อนๆนะไม่โกรธไม่งอแงไม่ซีเรียสหรือไม่น้อยใจนะคะเพราะว่าการที่เราอะนะคะ ส่องชีวิตของเขาหรือใครบางคนที่เรารู้สึกเอือมละอาใจและในความสัมพันธ์มันก็จะต้องมีเหตุอะไรบางอย่างที่ทำไมคะที่น่าจะไม่ดีต่อใจหรืออะไรบางอย่างเราจะไม่ได้มีคำพูดสรรเสริญเยินยอคนของคุณนะคะว่าชีวิตเขามีความสุขดีนู่นนี่มันคงไม่ได้เป็นสิ่งนั้นแน่นอนนะจ๊ะ นะคะเพื่อนๆ เอาล่ะนะเขาบอกว่าตัวตนของเขาตอนนี้นะเขาบอกว่าเขาอะก็ยังเจ็บปวดเสียใจเขายังรับกับสถานการณ์ไม่ทันบางคนนะคะชาวท่าน้ำคุณถอยหรือห่างออกมาโดยที่ไม่ได้บอกเขา คุณไม่ได้บอกคุณอยู่ในในกลุ่มแบบชุมชน แอเรียหรือเพื่อนร่วมงาน เหมือนเป็นเพื่อนร่วมงานที่คุณอ่ะจะต้องได้เดินทางไปเพื่อร่วมงานกับเขาเป็นลูกค้าหรือคนที่ได้เจอหน้านะคะเป็นลักษณะมิตรภาพแบบนั้นมากกว่าหนึ่งเดือนคุณไปตรงนี้ครั้งหนึ่งหรือหนึ่งเดือนไปทำงานหรืออะไรใดๆก็ตามแต่นะคะเขาไม่ได้รู้หรอกนะคะว่าคุณอ่ะ ลดการให้ค่าสถานะ ทางพลังงานตรงนั้นบางทีคุณอาจจะไม่ไปตรงนั้นนานและนะมันเกิดเป็นความรอคอยที่จะได้เจอหรือพบเจอ หมอเชื่อว่ามันเป็น สิ่งที่เขารอคอยนะคะหรือรู้สึกเนี่ย นะ ในในพลังงานของเขาเนี่ยที่โยงมาถึงคุณเนี่ยการคิดวนเวียนว่าคุณอะนะคะเคยเป็นคนที่พยายามในความสัมพันธ์หรือพยายามมาอยู่ตรงนี้เพื่อให้อยู่ในวงโคจรที่เขายังเห็นคุณและคุณเห็นเขา เขารู้สึกเช่นนั้นนะคะแต่ตอนนี้ถามว่าเขาอะนะคะรู้สึกอย่างไรกับชาวธาตุน้ำ ก็มีพลังงานราศีธนูหรือลัคนาธนูเกิดขึ้นนะคะที่ตรงนี้นะเขาบอกว่าคุณน่ะเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะไม่ได้ใจดีเหมือนเดิม นะคุณรู้สึกว่าคุณน่ะจะต้องตัดใจเหมือนคุณชัดเจนกับตัวเองว่าลดความใจดีหรือความรักหรือความคาดหวังจาก พลังงานของเขาอะที่อยากจะให้เขาจริงจังหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะคะ คุณตัดสินใจเหมือนคุณตัดใจไม่อยากวนหรือย้อนกลับไปตรงนั้นแล้วใช่หรือเปล่าชาวธาตุน้ำนะคะช่วยบอกหมอแจนซิว่าจริงไหมสิ่งที่เขาคิดเนี่ยสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณเนี่ยนะคะว่าคุณเป็นสิ่งนี้แล้วมันเปลี่ยนไปแล้ว นะคะ ทีนี้ถ้าถามว่าคนนี้ move on ได้ยังยังไม่ได้หรอกค่ะ สมมุติว่าเขาอ่ะจะต้องเจอคนมากมายและบางครั้งเขาก็เจอคุณโดยที่แบบเซอร์ไพรส์คนนี้ยังเฝ้ารอคอยคุณอยู่ ในทุกผู้คนเยอะแยะมากมายที่มาติดต่องานมาประสานงานหรืออะไรแล้วแต่เขาก็เหมือน นะยังติดอยู่ในความรู้สึกที่แอบหวังแอบลึกๆแอบรอคอยว่ามันน่าจะมีโอกาสได้หวนคืน ได้หวนคืนมาเจอกันอะ ง่ายๆเลยนะความสัมพันธ์นี้มันเป็นในลักษณะของ เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานมากกว่า นะเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานความสัมพันธ์ที่อาจจะรู้สึกดีต่อกันแต่มันไม่ขยับความสัมพันธ์ นะเพื่อผลประโยชน์อะไรบางสิ่งบางอย่างของฝ่ายของคนนั้นก็ได้นะคะฝ่ายคนนั้นน่ะฝ่ายคนของคุณน่ะ เพื่อประโยชน์นะคะทีนี้สิ่งที่เขานึกถึงมีพลังงานสองเหรียญและสามเหรียญเนี่ยนะบางทีเขาก็เฝ้ารอคอยการช่วยเหลือจากคุณ ถ้า นะคะฟังดีๆนะคะถ้าคุณเป็นคนที่คอย offer หรือ support เรื่องเงินเขาก็รอคอยว่าถ้าเจอคุณมันก็จะมีโอกาสที่จะได้เงิน อันนี้เราจะต้องไม่โลกสวยนะคะเพราะความสัมพันธ์บางคนมันเป็นสิ่งนั้นจริงๆไม่ว่าหญิงหรือชายเราสามารถรอสิ่งนั้นได้ถ้ามันมีผลประโยชน์ ถ้าได้เจอคุณแล้วมันยังมีผลประโยชน์เกื้อกูลไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยนะคะ อาจจะเป็น เขาเรียกว่าความคิดก็ได้มันสมองของคุณก็ได้ นะความรู้ของคุณก็ได้การทำอะไรก็ได้ที่ support เกื้อกูลให้เขามั่นคงไปทางการเงิน นะคะสิ่งที่คุณเคย support นะ เพราะว่าจากที่เขารู้สึกถึงคุณนะหมอกำลังเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยคุณรักเขามากและทุ่มเทมากในความรักความสัมพันธ์ แต่ตอนนี้ คุณ ไม่อยากจะยื้อความสัมพันธ์และเมื่อก่อนคุณพยายามนะ พยายามประคับประคองความสัมพันธ์เนี่ยพยายาม พยายามอะไรอะพยายาม ไม่มองว่าไม่ว่าเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือการเอาเปรียบในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แต่คุณพยายามไม่มองแต่ตอนนี้นะความคิดนี้เปลี่ยนไป คุณเปลี่ยนแปลงไปแล้ว นะคะมันเปลี่ยนไป คุณไม่ได้อยู่ standby เพื่อที่จะดูแลให้ความรักให้ความเอาใจใส่นะคุณพยายามตัดใจหรือตัดจบไปแล้วเนี่ยเขากำลังคิดและรู้สึกหรือมองเห็นสิ่งนี้นะคะแต่ถ้าถามว่าคุณห่างมาแล้วคุณถอยมาแล้วเขาอยากได้คุณกลับไปไหมใช่แต่กลับไปในฐานะเป็นเพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานหรือเป็นลูกค้าหรือคนที่เจอหน้า ยังเจอหน้ากันได้วนเวียนกลับมาเจอหน้าหรือเขาอาจจะคิดว่า ถ้าคุณและเขาเนี่ยไม่ได้มีเรื่องอะไรบางเรื่องที่เป็นผลประโยชน์หรือความสัมพันธ์เนี่ยมันก็แค่มองมองเล็งๆหรือแอบมองโดยสายตานิดหน่อยไม่ได้มีพลังงานที่ครบหรืออะไรแล้วคุณก็รู้สึกว่า ความสัมพันธ์เนี้ยไปไม่ได้ฉันให้เขาเป็นแค่ คนในความทรงจำหรือความรู้สึก หรือคนรู้จักของฉันเนี่ยและสถานที่นั้นคุณก็สามารถไม่จำเป็นจะต้องไปก็ได้คุณก็สามารถตัดความรู้สึกทีนี้คนนี้ก็เฝ้ารอว่า ถ้ามีโอกาสได้มาเจอกันคุณก็อาจจะทำงานของคุณเองแล้วคุณอาจจะยุ่งเรื่องงานเรื่องภารกิจหรือเรื่องอะไรใดๆของในชีวิตประจำวันของคุณเองนะคะในธุรกิจของคุณในการงานหรือทำงานหรือไม่มีเวลาหรือใดๆก็ตามแต่แต่ถ้าในอนาคตถ้าคุณว่างเมื่อไหร่เนี่ยถ้าเกิดได้เจอเขาก็โอเค นะคะ หมายถึงว่ามีโอกาสถ้าได้หวนกลับมาเจอกัน นะคะเขาคิดสิ่งนั้น ว่าในอนาคตไกลๆนะคะแต่มันเป็นการไม่ได้เฝ้ารอขนาดแบบว่าเขาอะไม่ได้เปิดโอกาสให้ตนเองได้ทำความรู้จักกับใครหรืออะไรนะคะ เขาก็โฟกัสที่ตัวเองแหละ และเขาก็คิดนะคะว่า ตัวตนของเขาหรือก็ตัวตนของคุณเองเนี่ย เอ่อมันมีสิ่งที่ต่างคนต่างไม่อยากเปลี่ยนแปลง เขาไม่อยากเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเช่นสมมุติว่าถ้าเขาเป็นแฟนกับคุณเขาจะ เสียโอกาสการเงินทางการเงินกับลูกค้ากับอะไรก็แล้วแต่กับคน connection connection ของเขาอื่นๆน่ะนะคะที่พึงมีพึงได้ผลประโยชน์ ก็พูดผลประโยชน์ดีกว่าเพราะมันไพ่มันเสิร์ฟสิ่งนั้น ให้คุณต้องไปดูบริบทจริงไหม สมมุติว่าคุณรู้จักใครบางคน และถ้าถ้าคุณเป็นแฟนเขาเขาจะเสียผลประโยชน์จากใครๆอีกหลายๆคนใช่หรือเปล่า นะคะเพราะว่าบาง บางตำแหน่งหน้าที่การงาน มันเป็นมีแฟนไม่ได้มันเปิดเผยไม่ได้ สมมุติเขาเป็นดาราอย่างเงี้ยเขาก็จะเสียแม่ยกไปไหม อะไรแบบนี้นะยกอันนี้ยกตัวอย่างนะคะให้คุณไปดูในบริบทของคุณว่าเป็นสิ่งนั้นไหมจริงๆเขาอะอยากได้คุณคืนกลับไปเพราะคุณเป็นคนที่ดูแล take care ดีนะคือง่ายๆแหละคือคุณ support เขาอะ สู้สู้สุดชีวิตเลยอะ fighting อะนะคะทุกสิ่งทุกอย่างขนาดเป็นเพื่อนก็ยังเป็นเพื่อนที่ดีอะนะในความรักในความสัมพันธ์เนี้ยนะ Queen of Swords และเขาก็มองว่าตอนเนี้ย ถ้านะถ้าสมมุติว่าในโอกาสข้างหน้าถ้าได้มาเจอกันเนี่ยเขาก็ไม่อยากได้รับความเย็นชาหรือเชือดเฉือนใจนะการแสดงปฏิกิริยากับคุณเนี่ย แต่หมอกำลังรู้สึกสิ่งนี้นะว่าถ้าชาวธาตุน้ำคุณกับเขาจะได้เจอกันเร็วๆนี้นะถ้ามันเป็นเหตุบังเอิญด้วยงานนะด้วยงานนะคะ ฟิกนะว่างานคุณหรืองานเขาที่มันแบบบังคับเจอ เราไม่ได้เจาะจงว่าเออเรารอคนต่างชาติคนทางไกลแล้วเขาจะมาเหรออันนี้ไม่ใช่ข้อความคุณนะคะให้ฟังให้เข้าใจ คือเรื่องงานและบังคับเจอสมมติคุณร่วมงานกับเขามันมีเหตุให้ได้เจอคุณก็จะทำตัวเฉยเมยและเย็นชาเหมือนเขาเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ร่วมงานในตำแหน่งในฐานะไหนอะไรก็แล้วแต่ขึ้นอยู่กับคุณและคนของคุณในบริบทนั้น นะจากสิ่งที่หมอเห็น คือคุณเป็นคนที่รู้สึกว่าจริงจังหรือชัดเจนกับตัวตนของตนเอง ไม่ได้อยากไม่ได้อยากได้เพื่อนอยากได้คนที่มาจริงจังแล้วไม่ได้อยากได้คนที่ open อะไรเงี้ยสิ่งที่เขามองคุณจริงจังและก็ซีเรียสกับชีวิตถ้าเกิดคุณ คิดว่าจะลง detail ในรายละเอียดหรือชอบเขาเนี่ยถ้าเขาไม่ได้จริงจังกับคุณก็พร้อมจะสะบัดตัดจบแล้วก็เย็นชาออกมาเลย เย็นชาเลยอ่ะแบบ ไม่สน นะคะ แบบ I don't care สิ่งที่ทำดีเต็มร้อยถอยเหลือศูนย์เลยค่ะ เนี่ยสุดฤทธิ์เลยวันนี้พลังงานนะคะของคุณนะ เพราะเขารู้สึกว่าคุณตัดจบแล้วเฉยเมยเย็นชาเพิกเฉยสิ่งดีๆที่คุณเคยมีให้ มันเปลี่ยนไปหมดแล้วคุณไปสมดุลพลังงานของตัวเอง ง่ายๆแหละเหมือนสมมติถ้าคุณเป็นพ่อม่ายหรือเป็นแม่ม่ายหรือใดๆก็ตามแต่คุณเคยรู้สึก จะมอบความรักครั้งใหม่ให้คนคนนี้ที่ดีแล้วก็ทำดีกับเขาจากที่การที่เราได้รู้จักใครสักคนแต่ณจุดเนี้ยคุณรู้แล้วว่าคนนั้นน่ะหวังพึ่งพิงหรือพึ่งพาหรือมอบความรักที่เขาจะมาดูแลคุณเนี่ยไม่ได้เลยเขาหวังที่จะให้คุณไปดูแลหรือ support เขาซะมากกว่าชาวธาตุน้ำเนี่ยคุณกำลังกระจ่างใจสิ่งเนี้ยและเขาก็มองเห็นสิ่งนี้ด้วยจะบอกว่าเหมือนคุณฉลาดหรือคุณไม่ได้โง่นะอะไรแบบนี้เหมือนไพ่มันจะเสิร์ฟสิ่งนั้นอะ ว่า เออเขาอะคงอะไรนะ เออคงจะโปรยเสน่ห์แล้วเพื่อเอาเงินคุณอะ หรือไม่ได้อยากเอาตัวคุณอะไรเงี้ยถ้ามันมีคนที่กรณีที่แบบโปรยเสน่ห์นะโดยคนที่คนนั้นที่เราไปเจอมันเป็นวัยสูงอายุมากเราก็สูงอายุแล้วและเขาก็มาโปรยเสน่ห์เราทำท่าเหมือนว่า จะรักเราอะไรเงี้ยมันมีคนแบบนี้จริงๆนะคะในสังคมคนที่อายุสี่สิบขึ้นไปนะไม่ว่าคุณผู้หญิงผู้ชายคุณต้องพึงระวังสิ่งนี้และคนที่ทำนั้นก็ไม่ใช่อายุน้อยนะคะเวลาเราจะเจอใครในสังคมตอนนี้สังคมมันน่ากลัวมาก ไม่ได้เกี่ยวนะคะว่าใส่ใส่ชุดยูนิฟอร์มสีอะไรไม่ได้เกี่ยวอันนี้เตือนทุกคนเลยนะคะ ต้องระวังมากๆต้องรู้จักให้นานเลยนะคะเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ฉลาดนะ มีไหวพริบปฏิภาณแล้วก็รู้เท่าทันเล่ห์เหลี่ยมกลโกงของเขาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างด้วย ไม่ได้ยอมที่จะทำไมคะเงินของคุณกลายไปเป็นเงินของเขาอีกแล้วหรือมันสมองของคุณหรือเวลาของคุณไปทุ่มเทเพื่อสนับสนุน support จากสองเหรียญกลายเป็นสามเหรียญได้อะคุณไม่เป็นสิ่งนั้นแล้วชาวธาตุน้ำจริงหรือเปล่าช่วยคอมเมนต์บอกหมอแจนซิว่าทำไมคุณถึงห่างคนนี้ออกมาแล้วเมื่อก่อนคุณโดนอะไรบ้างนะคะจริงหรือเปล่า นะคะเพื่อนๆ หมอเชื่อว่าบางทีนะใครบางคนนึกถึงตอนที่มีคุณอยู่แล้วคุณมีเงินคอย support สนับสนุนเขานะคะมีบางอย่างที่ เป็นสิ่งนั้นจริงๆ นะคะโอเคเนาะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะเพื่อนๆนะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ